บวกยังจ้าบวกยังจ้าใครบวกคอมเมนต์ด้วยเลย ใครบวกคอมเมนต์เลยด้วยคอมเมนต์ด้วย อย่าพยายาม TP 40ครับ TP 40ครับผม TP 40จ้า บวกไหมครับใครเข้ามาบวกไหมใครบวกคอมเมนต์ด้วยจ้า คอมเมนต์ผมดูหน่อยจ้าคอมเมนต์ผมดูหน่อยจ้า เธอก็บอกว่าอย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย โอ้โห ไปครับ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 ผมไปครับ เอ๊ะ เด้งจังว่า OBS ลองมองย้อนไปในวันที่มีความสุขใครไม่มีของรอย่อ30 25จริงๆ30ลงมาหน่อยกดบายได้นะ ไปรอเซลล์ ข้างบนครับ45 40สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เธอฉันยังจำมันได้ไหม วันเวลาที่แสนมีความสุข วันที่เราซาบซึ้งและตรึงใจอ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบหวานรอยยิ้มของเธอเย็นใจมาจนถึงวันนี้ อ้อมหมอนที่น้ำลายที่ยืดใส่
ขึ้นไปได้แล้วไอ้หนูลูกพ่อ
สิ่งและทุกอย่างมีไว้เพื่อคอยเตือนใจฉัน
ใครเข้ามาทางรอย่อแล้วกดบายได้นะครับ
ใครไม่ได้ วันนี้ฉันพร้อมจะหยุด หัวใจอ้อมกอดของฉันรอยจูบของฉัน
มันมีไว้เพื่อเธอเพียงคนเดียว
แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกความรักที่เราสองคนเคยร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆฉันก็ทำมันพังเหลือเพียงความหลังตอกย้ำหัวใจ วันเวลาที่แสนมีความสุขฉันก็ทำมัน
ไปครับไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาฝากขอจอขอใจกดแล้วกดแชร์หน่อยเร็วทุกคน ใครเข้ามาฝากขอจอขอใจหน่อยเร็ว ไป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 
วันนี้คงจำได้เพียงกอดหมอนใบเดิมที่เธอเคยหนุนกอดทุกๆสิ่งและทุกๆอย่างกอดมันก็เหมือนจะกอดเธอ เพิ่งรู้วันนี้เมื่อเธอไม่อยู่ว่าเตียงของฉันมันกว้างแค่ไหนอ้อมกอดของฉันอยากกอดเธออีกครั้งแล้วจะพูดดังๆว่าฉันรักเธอ วันเวลาที่แสนมีความสุขฉันก็ทำมันร้องหายไปอ้อมกอดที่เธอให้รอยจูบหวาน
ฉันทำมาจนถึงไว้เอาเพลงร้องไงวะเนี่ย
ที่น้ำลายที่ยื่นใส่ช่อดอกไม้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้ ทุกสิ่งและทุกอย่างมีไว้เพื่อคอยเตือนใจฉัน ว่า
มีโอกาสขึ้นต่อนะทุกคนมีโอกาสขึ้นต่อนะ
นี้ฉันพร้อมจะอยู่ในหัวใจอ้อมกอดของฉันรอยจูบของฉัน
มันมีไว้เพื่อเธอเพียงคนเดียว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถึงเห็นเธอ ฉันนึกว่าเนี่ยยอมแล้วยอมแล้วใครเอาความเสี่ยงกดบายได้กดนะจ๊ะ ที่รู้ว่าเป็นอะไรมันอาจหลบสายตา มองแต่เธอไม่หยุดเพ้อสุดๆเกือบลืมหายใจ ที่เธอดูดีไปหรือเปล่า จะเธอได้มาเจอฝันของใครอย่างเธอแค่มองไม่ได้หรอกให้มองอย่างเดียวไม่ได้หรอกพบคนโดนใจอย่างเธอและไม่คุยกับเธอฉันเสียดายของกดบายได้ครับใครไม่มีของกดบายตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้30กับ25ได้ครับผม เธอที่ฉันได้ครอบครอง ส่งเข้าได้ถึง25นะ ส่งเข้าได้ถึง25นะครับผม จะเธอได้เจอเจอฉันของใคร น้องไม่ได้หรอก พบคนโดนใจคน ตอนนี้ได้ครับหย่อนบายตอนนี้ได้จ้าหย่อนได้เลยจ้า
ยิ่งมองเท่าไรใจยิ่งสั่น ยิ่งเธอมันทำให้ฉันละลายอย่างเธอก็มองไม่ได้หรอกให้มองอย่างเดียวไม่ได้หรอกเพราะคนโดนใจอย่างเธอเธอไม่คุยกับเธอฉันเสียแต่ของปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอกไม่รู้จะเธอไม่ได้หรอกแม้เราเพิ่งเคยพบกันแต่เธอถูกใจฉันแต่เธอก็มองไม่ได้หรอกให้มองอย่างเดียวไม่ได้หรอกเพราะคนโดนใจอย่างเธอเธอไม่คุยกับเธอฉันเสียแต่ของปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอกไม่รู้จะเธอไม่ได้หรอกแม้เราเพิ่งเคยพบกันแต่เธอได้ใจฉันไม่ครอบครอง
แอดท็อปไลฟ์เฟซบุ๊กปะ แอดท็อปดูให้หน่อยดิ ของส้มกับของแอดท็อปมันเหมือนมันหมุนไปหมุนมา
Facebook เขาไม่ได้ไลฟ์
แต่ตอนเนี้ยเฟซส้มอ่ะมันลิงก์ไป หน้าของแอดท็อปแล้วก็หน้าส้มสลับกัน
ได้ไงอ่ะ
ก็นั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นท็อปอยู่นะ มันขึ้นตรงไหนอ่ะ
ขึ้นใน Facebook เลยเดี๋ยวเปิดให้ดู
อีอย่างนะ แอดส้ม
มันเหมือนพี่ก๊อฟอะไลฟ์ใช่ป่ะแล้วไปขึ้นเพจส้มอะคล้ายๆกันอะ
มันไม่น่ารวมมันคนคอมคนละเครื่องมันไม่น่าเป็นงั้นนะ อ่ะ25โอ้โหเข้าได้ครับ อยากแต่งไม้สวยครับ30เข้า25ได้ครับ ห้องซิกออดีพีปุ๊บย่อเลยฮะโคตรโหด ได้ไหม
เนี่ย OBS ของ AirTop ก็เตือนเหมือนของส้มอะ
เออเตือนตลอดเลยงงมาก
ใช่เหมือนเราเชื่อมกันอยู่ยังไงก็ไม่รู้อะเนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย
พี่แมนด้วย
ไม่พี่แมนส้มมาไลฟ์ห้องเดียวกับพี่แมนแต่อันนี้คือเฟซส้ม
ไม่เป็นเงี้ยไม่ช็อตเงี้ย
แต่มันสลับไปของท็อป
หายแล้ว มาหายแล้ว
มันเป็นที่ OBS เดี๋ยว OBS เนี่ยกลับมาแล้วเนี่ย
เป็นได้ไงวะ งงอ่ะ
ช่วงนี้ OBS เออเหรอ
มันคนละเครื่องนะ
แล้วส้มก็ แอดท็อปไลฟ์ผ่าน OBS ป่ะตอนเนี้ย
ใช่
ไลฟ์อะไรผ่าน
YouTube อย่างเดียว
มันน่าจะมีปัญหาเพราะว่าตอนคีย์ stream อะส้มก็ใส่ของส้มแอดท็อปก็ใส่ของแอดท็อปใช่ป่ะ แล้ว scene อะเราแยกกันอยู่แล้ว
เออ
แต่ตอนเนี้ยเราไลฟ์ของส้มอะ
เอางี้เดี๋ยวผมไลฟ์แค่ TikTok เดี๋ยวผมลง OBS ให้ ลองดูได้หายไหม
ไม่ลงแล้วขึ้นใหม่ได้ไหม
ไม่ครับมันไม่ขึ้นใหม่เดี๋ยวเอาแค่ TikTok
ส้มว่ามันน่าจะดึงกันอยู่
25 บาทได้นะ25 บาทได้นะโอ้เดี๋ยวผมลงให้ ดูก่อนไปลองดูได้หาบอกแล้ว
เนี่ยอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละเพราะว่า OBS ของส้มก็เตือนแบบ
YouTube เดี๋ยวผมขอลงก่อนนะ OBS มันมีปัญหาครับมันเชื่อมหลายคน
แป๊บเดียว5 นาที5นาที
เจอกันใหม่นะ YouTube มา TikTok ก็ได้ครับมา TikTok ก็ได้ครับ โอเคนะโอเคนะ
เพราะปกติมันไม่เตือนบ่อยขนาดนี้หรอกของท็อปอะ มันแก้อย่างอื่นได้ไหมล่ะแก้แบบไม่ต้องลง